สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพี่ซันกันนะคะ พี่ซันแกเป็นคนที่เต้นน่ารักนะคะ แต่แบบว่าแก แบบว่าทำตัวแบบว่า เหมือนผู้ใหญ่เกินนะคะ แต่ที่แกเต้นอย่างนั้นก็น่ารักดีนะคะ แต่จะมาด่าพี่ซันกันนะคะว่าพี่ซันเนี่ย ทำตัวไม่น่ารัก แต่สำหรับคนอื่นอาจจะน่ารัก แต่แกเต้นน่ารักนะคะสำหรับหนู แต่แกทำตัวยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ เวลาแกเต้นนะคะ แกแบบว่าแกกระแดะเกินไปอะค่ะ นะคะ ก็จะมาพูดลง YouTube กันนะคะ วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องพี่ซันนะคะ กับพี่ปอน พี่ปอนแกเป็นคนน่ารัก แกแบบว่าแกเต้นแบบว่าหน่อยๆ แต่ พี่ซันนะคะ แกเต้นแบบว่ามากเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แกเต้นแบบว่า เต้นแบบว่า เต้นเกินไปอะค่ะ เต้นแบบ โคโยตี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เด็กกระแดะ กะหรี่อะไรประมาณนี้นะคะ จะมาด่าพี่ซันกัน ส่วนพี่ปอนนี่หนูอะชอบมากเลยนะคะ พี่ปอน ขอให้พี่ปอนนะเต้นแบบนี้ตลอดไปนะคะ ส่วนพี่ซัน อยากจะด่าพี่ซันมากเลยนะคะ ว่าตอแหลกะหรี่หน้าด้าน นะคะ เต้นไม่รู้อะไร เต้นอะไรก็ไม่รู้ เต้นไม่เหมือนพี่ปอนเลย พี่ปอนอ่ะเขาเต้นเบาๆแต่พี่เต้นเหมือนไอ้ผู้ชายนะคะ จะบอกไว้ให้ อ๋อ ผู้หญิงคน ตัวเล็กๆอะค่ะ ที่ เผยคิดว่าใครด่าพี่ซันนะคะ อีคนนั้นแหละค่ะ ระวังไว้ให้ดีนะคะ จะโดนด่าทั้งสอง ไม่ใช่หนูหรอกนะคะ ที่จะด่า แต่อาจจะมีคนอื่นด่า อย่าเข้าข้างพี่ซันให้มันมากนะคะ คนที่ นอนอยู่อะค่ะ ตัวเด็ก ตัวเล็กๆอะค่ะ เป็นเด็กอยู่นี่แหละ ก็คือเขาพูดเสียงอ่อยๆอะค่ะ ไม่รู้นะคะว่าคลิปอะไร แต่อย่าเข้าข้างพี่ซันให้มาก นะคะ ระวังจะเจอไม่รู้ตัว แต่ไม่ใช่หนูด่าหรอกนะคะ จะเป็นเพื่อนพวกหนูนี่แหละค่ะ เพราะว่ากลุ่มพวกหนูก็ไม่ชอบพี่ซันกันอยู่แล้ว หนูจะบอกไว้ให้นะคะ ถ้าพี่อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ผู้ผิดนะคะ ขอโทษนะ ถ้าพี่ซันแกงทำตัวแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาน่ารัก ไม่มีใครเขารักพี่ซันหรอกค่ะ นอกจากเพื่อนพี่ซัน นะคะ แล้วจะบอกไว้ให้นะคะ พี่ซันอ่ะ หนูอยากด่ามานานละ วันนี้หนูจะได้ด่าอย่างสมใจ ขอด่าหน่อยนะคะกะหรี่ลัดสตอ เต้นอ่อยผู้ชาย จะบอกไว้ให้นะคะ หนูว่าชอบพี่ปอนมากเลยนะคะ พี่ปอนเป็นคนที่แกน่ารักมาก แกแบบเป็นคนเต้นแบบว่าพอดีพอประมาณ แต่เนี้ยใส่สั้นห่มน้อยนะคะ ถึงพี่แกจะใส่สั้นห่มน้อยนะคะ พี่ปอนอ่ะ แกก็ยังรัก นวลสงวน รัก เขาเรียกว่าอะไรนะรักมันสงวนตัวเหรอก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบพี่ซัน นะคะ คนอย่างเพื่อนพี่เพื่อเอ้ยไม่ใช่คนอย่างพี่ซันอะ ก็ต้องดูสภาพตัวเองก่อนนะคะว่ายังเป็นเด็กอยู่ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่แต่พี่ปอนอะแกอยู่ในวัยเรียนแต่แกก็แบบ แกก็แบบว่า อยู่ในวัยเรียนแบบน่ารักน่ารักสดใสสดใสค่ะเต้นเบาๆไม่มากเหมือนพี่ซันนะคะ พี่ซันคะหนูอยากจะบอกว่า หนูไม่ได้อยากจะด่าพี่หรอกนะคะแต่พี่ทำตัวให้มันน่าด่าค่ะพี่อย่าเต้นเหมือนพี่ปอนได้ไหมคะเต้นพอประมาณใส่สั้นก็อย่าใส่มาก
อุ้ยสนุกมากเลย
นะคะจะบอกไว้ให้ แล้วหนูอยากจะบอกพี่ว่า พี่อะ
ตรงนี้ได้
พี่วันสงกรานต์ หนูเห็นพี่อยู่นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่อะ จะกะหรี่ที่ไหนอีกหรือเปล่าอะค่ะ จะบอกไว้ให้นะคะ วันนี้ หนูขอด่าแค่นี้แต่วันต่อไปอะหนูจะด่าพี่มากกว่านี้นะคะ